ตอนนี้ลุงกำลังจะแกะกระเทียมเพื่อจะทำจัตนิสะระแหน่นี่นะคะ ก็คือเป็น น้ำพริกของอินเดียนะคะ เราจะเน้นสะระแหน่ คือทำไมต้องสะระแหน่ ถามว่ากินเป็นใบๆได้ไหม ได้เหมือนกัน แต่ฟันของคุณจะสึกนะคะ เพราะเขามีเส้นใยที่แข็งแรงมาก เนี่ยเราต้องวิธีการเอามาปั่นนะคะ เป็นตัวที่ช่วยดูแลสมอง ดับลมในท้องและช่วยย่อยอย่างดีมากค่ะ ถ้าใครเข้าไป search ในอากูหรืออื่นๆเนี่ยจะ ดูเห็นสรรพคุณนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ มากกว่าที่พูดนี้อีก อันนี้ก็เป็นหนึ่งในหลักโภชนาการซาคารีค่ะ ที่ขาดไม่ได้ค่ะ ทีนี้ลุงก็มาบอกส่วนผสมตะกี้พูดไม่หมดนะ ก็มีสะระแหน่ มีพริกเขียว แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มีขิงนะคะ เดี๋ยวหั่นให้พอเป็นชิ้นๆหรือละเอียดก็ได้ แล้วเราจะไปปั่นอีกทีนึง สัดส่วนเราก็กะเอานะคะที่เรามีโดยเฉพาะสะระแหน่เนี่ยให้สัดส่วนเนี่ยเยอะกว่าเพื่อน เยอะกว่าอย่างอื่นนะคะ แล้วตามมาก็เป็นกระเทียม แล้วก็พริกเขียวตามที่ต้องการ ให้รสเผ็ดหน่อยเพื่อกระตุ้น ตุ้นน้ำย่อยหรือว่าอะไรคุณก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะต้องใส่ปรุงเพิ่มก็คือ เกลือดำกาลานามัคของอินเดียนะคะ ที่ จะเป็นส่วนผสมของจัตนี่ และขาดไม่ได้ก็คือผงมะม่วง ถามว่าทำไมต้องผงมะม่วง คือผงมะม่วงเนี่ยเขาจะสนิทสนมกันกับสะระแหน่เขาเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนกันเป็นยาที่จะต้องไปด้วยกันนะคะ แต่ถ้าไม่มีเราก็ประยุกต์ใช้ มะขามเปียกหรือ อินเดียเขาก็ใช้เมล็ดทับทิมนะในการที่จะใส่ปรุงอาหารด้วยเหมือนกัน ตรงนี้เราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะว่าเพราะอะไร แต่รู้ว่าถ้าปรุงออกมาเนี่ยรสชาติจะทำให้คุณเนี่ยคนที่เบื่ออาหารนะ คนที่ไม่เจริญอาหารหรือรู้สึกว่า คือกินข้าวไม่ค่อยได้ ถ้าได้จัตนี่ตัวนี้เข้าไปนะคะคุณจะต้องเติมข้าวอีก 2-3 จานอันนี้บอกได้เลยค่ะ เพราะว่า เขาไปกระตุ้นกลไกของร่างกายให้เจริญอาหารค่ะ อันนี้ซอยหน่อยจะปั่นได้ง่าย เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะ
อ่า
แล้วพี่ใส่กระติกเลยนะ
ปั่น ปั่นแล้วใส่เลยนะ
ค่ะ อันนี้ก็ หมายถึงหั่น อันนี้ก็หั่นแล้วใส่นี้เลย
โอเค
ใส่กระติกเลย
พริกใส่เลยนะ
ฮะ ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนะ
ใช่ ปั่นทีเดียวค่ะ
อันนี้เราทำจัตนี่ คนไทยคนอีสานเนี่ยแหละฉลาด เขากิน
อันนี้หั่นไม่ได้
ตัวนี้ เขากินสะระแหน่กับลาบกับอะไรต่างๆเนี่ยสะระแหน่เป็นตัวดับลม ที่เยี่ยมมาก อินเดียใช้ สะระแหน่กินเป็น เขาเรียกเครื่องเคียง เขาเรียกจัตนี่
เรียกว่าเป็นผักใบชนิดเดียวเนาะที่เห็น
ทุกมื้อก็ว่าได้แทบทุกมื้อเลยนะเขากินตัวนี้
ค่ะ
เพื่อดับลมกินอาหารอินเดียแล้วจะไม่มีลมในท้องสมองฉับไวหัวใจแข็งแรงนั่น คือไวยากรณ์การกินเขามีทั้งหมด4อย่างนั้น
เดี๋ยวนี้เราปั่นได้เลย
ใส่ขิงด้วยมีขิงสะระแหน่ แล้วก็กระเทียม
แล้วก็พริกเขียว
พริกเขียวเขาไม่ใช่พริกแดง
เพราะอะไรคะ
พริกแดงทำให้ ฟุ้งซ่านแล้วทำให้เป็นโรคกระเพาะแต่พริกเขียวทำให้จิตสงบ แล้วทำให้สมองดีเพราะดูแลก้านสมอง แถมยังดูแลกระเพาะด้วยไม่ให้เป็นโรคกระเพาะรักษาโรคกระเพาะได้คือพริกเขียวครับ เนี่ย เราตรงนี้เราหั่นหยาบๆเดี๋ยวใส่เครื่องปั่นก็โอเคแล้ว
ค่ะเดี๋ยวเราจะปั่นตัวนี้ได้เลยเสร็จได้เลยนะคะตอนแรกปั่นให้เสร็จเลย แล้วก็ใส่เกลือ
แล้วเกลือไหนเกลือมากน้อยเท่าไหร่
ก็ ใช้กะเอาค่ะ
เอาใส่เลยใส่เลย
ถ้าอย่างนี้ความเค็มประมาณเอากะเอาทำบ่อยๆก็จะรู้ค่ะเกิดประสบการณ์
ประมา ณ อื่นไม่ใส่ใช่ไหม
ใส่ผงมะม่วงเลยค่ะ
ผงมะม่วงหน่อย
ใช่แล้วก็น้ำนิดนึงมันถึงจะปั่นได้
ผงมะม่วงทำให้นัวผงมะม่วงแห้งของอินเดียเขาใช้มะม่วงเนี่ย
ที่สำคัญผงมะม่วงเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อสมองค่ะมันมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นมันไม่ใช่แค่ว่าเอาแค่รสเปรี้ยวใช่
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวไม่ใช่อร่อยอย่างเดียว
นี่คือหลักโภชนา เรามีติดครัว
มะม่วงนี่ก็เป็นมะม่วงแบบปากใต้เนี่ย
มะม่วงดิบ เขาใช้มะม่วงดิบนะเนี่ย
มะม่ วงดิบแบบปากใต้มะม่วงก็เรียกอะไรมะม่
มะม่วงแก้วอะ
วงแก้วแบบปากใต้นั่นแหละ
ไม่ใส่ช้อนอยู่ไหม เดี๋ยวนะคะเทใส่เลยดีกว่าค่ะแบบ
เอาน้ำใส่ไหม
ใส่ค่ะ ไม่ใส่ปั่นไม่ได้นะคะ
อย่าให้เหลวมาก
หน้านี้บ้านเรามีมะม่วงเนี่ยเราใช้แทนผงมะม่วงได้ไหมคะ
เอาพอเดี๋ยวค่อยเติม เดี๋ยวค่อยเติม อ่ะ
ถ้าหน้านี้บ้านเรามีมะม่วงเราใช้แทนผงมะม่วงได้ไหม
แทนผงมะม่วง
ถ้าแบบช่วงนี้บ้านเรากำลังมีมะม่วง
มันก็ได้เอามะม่วงสดก็น่าจะได้นะแต่เราไม่เคยใช้อันนั้น
น้ำน้อยไปใช่ไหม
เอาแล้วมา
เอาอะไร
ช้อนใหญ่ เอาลูกก่อไฟทำอะไร
ยัง เดี๋ยวลุงต้องใส่น้ำให้เขาเห็นด้วยตุ๋นผักตุ๋น พี่มันสะบัดนะ พอเสร็จแล้วใส่นี้เลยเทให้เห็น แล้วชิม ขอชิมก่อน พระพี่ชิมไหม
ลูกชิม วิธีชิมตักใส่มือก่อนให้เกิดความรู้สึกไปถึงลิ้น
ใช้ได้เลยนะ พอดีนะ
ได้เลย
โอเค เทใส่นี่เลย
เนี่ยเรียกความหิวมาเลย
เดี๋ยว เห็นท่านพี่ก่อนนี้ตั้งแต่ตอนหั่นเนี่ย
แต่ จริงเนี่ยผมหมอที่อินเดียนะหมอใหญ่ด้วยที่อินเดียบอกว่า
ไม่ออกเทเลย มันติ ดเทเลย
ผมนี่ไม่มีความหิว
มันติด
ผมนี่ไม่มีความหิว มันก็แปลกดีนะ
ดูสีสันนะคะ
แต่จริงนะผมไม่มีความหิว
ก็เราไม่ค่อยหิวข้าว
ไม่ค่อยหิวข้าวใช่
ถ้าไม่เรียกก็ ไม่รู้อ่ะนี่ค่ะ
ได้โอเค แล้ว คุณก็ไม่เป็นนะลุง นี่เราเสร็จแล้วหนึ่ง
ไม่ค่ะมันไม่ค่อยออกมันอายุเยอะแล้วเครื่องปั่นอะ
อย่างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะวางไว้ข้างนอกนะ
แต่ให้ดูหรือยัง
เนี่ยนี่คือจัตนี่
เอาใกล้ๆเลย
เอาช้อนมาดิ จัตนี่เหลวประมาณนี้แหละนะเหลวประมาณนี้พอดีประมาณนี้นะ หรืออาจจะให้น้ำน้อยกว่านี้สักนิดนะนั่นแหละคือจัตนี่คือสามารถที่จะจิ้มอะไรได้ ถ้า มันสามารถจิ้ม แตงกวาจิ้มอะไรผักจิ้มพวกนี้หัวไชเท้าพวกนี้ได้เดี๋ยวทำหัวไชเท้านะ
ใช้เท้า ค่ะ
นี่ได้จัตนี่แล้วเราไปวางไว้ก่อน อาจจะทำเครื่องเคียง
จะให้ดูว่าเครื่องเคียงมีอะไรมั่งใช่ไหม
ใช่ทำเครื่องเคียงไว้เลย
พอ ท่านพี่ทำเครื่องเคียงเสร็จเดี๋ยวเราจะก่อไฟกัน
หรือจะให้ทำอะไรต่อ
ทำอันนี้แหละ
รุกไปก่อไฟก่อน อันนี้เป็นเครื่องเคียง
จะขอฝากให้เอาแตงกวาให้หน่อยจ้าหน้าห้องน้ำ
เราหั่นอย่างนี้ สามารถที่จะจิ้ม
แตงกวาอยู่ไหนพี่
สามารถที่จะใช้จิ้ม
โฟมอันแรกโฟมอันแรก
จัตนี่ได้เนี่ยเราทำอย่างนี้ถ้าจะจิ้มจัตนี่ต้องทำอย่างนี้นะ แต่ถ้าไม่จำเป็นต้องจิ้มจัตนี่เราก็หั่นตาม ถ้าไม่จิ้มจัตนี่ เราก็หั่นอย่างนี้ แต่อย่างนี้ก็จิ้มได้แต่มันไม่ดีเท่ากับหั่น แบบที่หั่นแบบเดิม
พี่เอาแตงกวาหน่อยจ้าแตงกวา
ตัวแกง
แตงกวาเอาทำอะไรลุง
ก็เป็นเครื่องเคียงไงเป็นจิ้มจัตนี่ไง
อ๋อเป็นเครื่องเคียงด้วย
แตงกวาโบราณนะนั่นน่ะ แตงกวาสายพันธุ์โบราณนะไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะนี่
อันนี้เป็นแตงกวาสายพันธุ์พราวตะวันนะวันนั้นเราไปเอาที่สวนพราวตะวันมา
อ้าวเครื่องเคียงมีอันนี้ด้วย
เอาครึ่งเดียวพอ
เครื่องเคียงมีมะเขือเทศด้วยนะ
มะเขือเทศหลากสีด้วยนะ
มะเขือเทศค่ะ
เอา ล้างนี้ด้วยล้างนี้ให้ ล้างนี้ให้
อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องเคียง
เครื่องเคียงเอาสุกหน่อย อ๋อนี่ก็สุกได้
อะไรบ้างนะคะที่เป็นเครื่องเคียงได้
อันนี้ล้างดีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ อะไรบ้างที่เป็นเครื่องเคียงได้บ้างคะท่านพี่ที่บอกว่าไม่กินผักสดแล้วมีอะไรกินได้บ้างและจะให้กินอะไร
มี มะเขือเทศ พริกเขียว
พริกเขียว
หัวไชเท้า หัวหอมแดงใหญ่ นั่นแหละเป็นเครื่องเคียงที่ดีที่สุด มะเขือเทศก็ดูแลผิวพรรณดูแลเลือดลมดูแลทุกอย่าง ที่ดีมากทำให้ผิวดีแล้ว หัวหอมเนี้ยฆ่าเชื้อบำรุงกำลัง ถ้าเอาไปเจียว ดูแลหัวใจดีมาก
พริกใส่ด้วย
แล้วก็พริก ถ้าใครอยากจะเผ็ดหน่อยก็กัดนิดนึง แล้วก็หัวไชเท้า
ที่จริง
หัวไชเท้านี่สำหรับ ดับร้อนใน นั้นหนึ่งแต่ที่สำคัญคือฆ่าเชื้อได้ดีมาก สามารถฆ่าเชื้อมะเร็งได้ด้วย หัวไชเท้าไม่ใช่เล่นเลยนะ ตรงเนี้ย
บำรุงปอดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่หัวไชเท้าดูแลปอดด้วยมันสารพัดอารมณ์ ลุงไม่รู้ ทุกพวกนี้มากหรอกนะรู้เท่าแต่ว่า ฟังเขาบอกมั่งฟังที่อินเดียเขาพูดเท่านั้นแหละ หรือว่าคนอื่นๆที่เขาพูดพอเป็นกระสายก็มาคุยให้ฟังหลังหน่อยหนึ่ง
ท่านพี่เดี๋ยวนี้โรงเรียนอ่ะไม่ใช่ว่าอยู่แต่ห้องสี่เหลี่ยม ไม่ได้อยู่แต่หน้าจอไม่ได้อยู่กับ Google ไอ้โรงเรียนจริงๆอ่ะอยู่กับที่คนคนนั้นอ่ะเรียนรู้ขวนขวายสิ่งที่มีประโยชน์เอามาใช้ในชีวิตของตัวเอง เพราะนั้นอ่ะความรู้มันมีอยู่ทั่วไปค่ะจากคนก็มีจากอะไรก็ได้ที่เราได้เกิดการเรียนรู้สิ่งใหม่แล้วมาพัฒนาตัวเองได้อ่ะค่ะไม่จำเป็นจะอยู่ห้องสี่เหลี่ยมหรอกอันเนี้ยเราก็อาศัยสอบถามจากผู้รู้ผู้มีประสบการณ์มาแล้วก็มา แบ่งปันมาแชร์ต่อว่าอะไรดีก็ ให้ชวนกันเอาไปใช้กันแบบนี้ค่ะ
ขอโทษนะคนที่จบจาก ตะวันตกมาอาจจะกินที่ผมทำไม่ได้ นะ เพราะว่า มือก็ไม่ล้าง กระดานเขียงก็ไม่ได้ล้างใช่ไหม จับหั่นเอาหั่นเอาไม่ล้างเลยแตงกวาเท่านั้นล้างอันนี้ล้างแล้วนะตะกี้ล้างแล้ว
ล้างแล้วค่ะ
นี่แหละ คือเราถ้าเราทำตัวเองให้สะอาดทั้งกายวาจาใจโดยเฉพาะกาย นะวาจาใจนะ มันยากหน่อยมันต้องถือศีลอะไรชัดเจน ทำความสะอาดกายด้วยเครื่องเทศนี่แหละ
เครื่องเทศตัวนี้นะการามาซาล่า
ใช่เครื่องเทศมาซาล่านี่แหละ
ก็คือติดครัวตลอดค่ะ ดูแลสุขภาพ
นี่สำคัญมากแล้วก็เครื่องเคียงก็ไม่ต้องมากแค่นี้แหละ
คืออาหารเป็นยาได้ก็เพราะตัวนี้ค่ะคือมาซาล่า
เหลือเฟือแล้วเนี่ย
ประกอบด้วยเครื่องเทศหลายอย่างค่ะไป search ดูแต่ละตัวเนี่ยคือสุดยอดทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง มะนาว
มะนาว
ล้างหน่อยลูก
มะนาวไร้สารพิษกินได้ทั้งเปลือกกินได้ทั้งหมดเลย
มะนาวร้ายสารพิษ
กินแล้วสบายอกสบายใจไม่ต้องหวาดระแวงให้สงสัย
มะนาว
ท่านพี่คะที่จริงอ่ะเราใส่มะเขือไอ หัวหอมเนี่ยในแกงแล้วแบบเจียวแล้วทำไมเราต้องกินสดอีก
หัวหอมเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่ขาดไม่ได้ เพราะฉะนั้น แม้เจียวแล้ว
เอานี้ด้วยต้องชอบเปลือก
เจียวเนี่ย บำรุงหัวใจ นะ กินสดสำหรับบำรุงกำลัง แล้วฆ่าเชื้อ
เยี่ยมมาก
เราทำอย่างนี้เลยแต่ถ้าเจียวนี่หัวใจโดยเฉพาะเลยทำเลย
ค่ะค่ะ
เจียวก็ต้องเจียวด้วยน้ำมันมัสตาร์ดมันเป็นตัวสกัด สารอาหารจากหอมได้อย่างดีหอมแดงสำคัญที่สุดหอมแดงนี่เป็น หัวใจของอาหารของอินเดียหนึ่งในหัวใจของอาหารของอินเดีย
ค่ะ
นี่เราเสร็จแล้ว
ดูแล้วเหมือนเขาทำงานกันเป็นทีมเนาะ
เป็นเครื่องเคียงแต่ไม่มีผัก
เป็นทีม ไม่ อันนี้มันเป็นผลน่ะ
มีแต่ผักผล ผักผลผักหัวผักผล
ใช่ ตัวนี้นะคะเราก็จะไปจิ้มกับจัตนี่สะระแหน่ใช่ไหมที่เราปั่นตะกี้คำนึงกินข้าว
จิ้มกับจัตนี่สะแหน่ใช่ใช่
2-3 คำแล้วจิ้มมาคำนึงแบบนี้เนาะค่ะ
ใช่ใช่ นี่แหละ
นิดหน่อย
เราเวลากินอาหารเรากัดนี้นิดนึงอ้าวนวลหน่อยนั่นหน่อย
เสร็จ
มัน
อันนี้คือหลักโภชนาเลยใช่ไหม
ปรุงรส หลักโภชนา
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ เราก็กัดนิดหน่อย กัดนิดหน่อยเวลากินให้ออกเปรี้ยวนิดหนึ่งอยากจะเปรี้ยวก็กัดมะนาวนิดหนึ่งแค่นั้น ก็จบ
ทำไมพี่ต้องน้ำลายไหลด้วย <laughs> คือน้ำลายไหลรอบ
น้ำลายเลย
ธรรมชาติเนาะเจอของเปรี้ยว
คนอินเดียบอกว่าไม่มีความหิว แต่มีกิเลสยังมีความอยากอยู่
โอเคเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะติดไฟที่เตาแล้วก็ปรุงเลยทีเนี้ย
นะ
ปรุงเลยทีเนี้ย
ใช่เราปรุงเลยทีนี้
ค่ะ